คันนี้ฮะดูก่อน คันดูก่อน
เดี๋ยวโทรหาคนซื้อก่อน
หาคนซื้อก่อน
เออ
ดูรถก่อนไหม
ไม่เป็นไร
ดูรถก่อนดิไม่ดูรถได้ยังไงอ่ะ หาคนซื้อคนซื้ออยู่ไกล อันนี้ไปไหนนะไป
ยะลา
ยะลา
ใช่
อ๋อไปยะลาเลย มันเป็นตัวคาบูพอจังหวะที่อยากได้ก็ไปซื้อมาแพงนะ <laughs> ไอตอนอยากได้ก็ซื้อมาแพง
กลุ่มไม่กลุ่มนี้เล่นรถโบราณนี่แหละแต่นี้นี่ยังไม่โบราณพอมาจะเล่นรถเบนซ์กันโบราณ
ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้โบราณไหม
อันนี้เป็นโบ
อันนี้ 50 กว่าปีอะ แต่ผมก็ซื้อมาเก็บนะเก็บมาประมาณ 4-5 ปีเนี่ยตอนแรกว่าจะเอามาปั้นแหละ จะซื้อมาแต่งแหละ กะจะซื้อมาแต่ง วางเครื่อง 24K แต่ว่าเปลี่ยนใจละ ไม่ทำแล้วขี้เกียจละ สวัสดีครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้ก็ ผมได้ตัดสินใจนะฮะว่าจะขายรถคันนี้ออกครับตอนแรกที่ผมรีวิวไปที่ 50,000 55,000นะ แต่จริงๆคันนี้นะฮะผม ตั้งใจที่จะซื้อมาเพราะอะไรบ้างฮะซื้อมาปั้นนะครับ กะว่าจะมาวางเครื่องแล้วก็หาล้อเปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำสีใหม่แต่พอดีผมได้Honda Prius นะครับเข้ามาใหม่ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาคันนี้ออกกันดีกว่า เขาก็ต่อมาเหลือ27นะ27,000 ราคาถูกมากครับแต่ก็ต้องทำใจครับเพราะว่าถ้าพูดถึงฮะ รถคันนี้มันต้องปั้นจริงๆนะคนที่ซื้อไปมันต้องปั้นจริงๆนะ ไม่ได้ว่าซื้อไปแล้วขับได้เลยนะฮะเครื่องเนี่ยก็ต้องโมใหม่นะรุ่นนี้มันเป็นคาบูใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีๆอ่ะก็ต้องน่าจะเป็นพวก ทำเป็นหัวฉีดนะ ขายไปก็เสียดายนะแต่จริงๆก็ทำใจแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะจบไม่จบนะครับ <coughs> น่าจะมาแล้ว ใช่ปะ สวัสดีครับ มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้ว สีต้องทำใหม่นะ ถ้าพูดถึงอ่ะ จะให้ช่างปั้นให้ก็ช่างก็ไม่ปั้น
ไม่มีดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คันนี้ฮะดูก่อน
จ้ะ ได้
คันดูก่อน
เดี๋ยวโทรหาคนซื้อก่อน
หาคนซื้อก่อน
เออ
ดูรถก่อนไหม
ไม่เป็นไร
ดูรถก่อนดิไม่ดูรถได้ยังไงอ่ะ หาคนซื้อคนซื้ออยู่ไกล อันนี้ไปไหนนะไป
ยะลา
ยะลา
ใช่
อ๋อไปยะลาเลย
ครับผม
มันเป็นตัวคาบู ตอนแรกว่าจะเอามาปั้นแหละ
อ๋อ
จะซื้อมาแต่งแหละ
ครับ
กะจะซื้อมาแต่ง วางเครื่อง 24K แต่ว่าเปลี่ยนใจละ ไม่ทำแล้วขี้เกียจละ แบตเตอรี่ มันจอดไม่นานแล้ว
อ๋อพ่วงใช่ไหม
น่าจะต้องพ่วงครับ
พ่วงนะโอเคผมว่า
อาศัยช่างอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ผมไม่มีความสามารถ อะไรนะ <laughs> ซื้อรถแบบนี้ต้องทำใจ เนี่ยเป็นคาบูเนี่ย แต่เห็นเขาไปแต่งใหม่เขาเปลี่ยนจากคาบูเป็นหัวฉีดได้ไหมอ่ะตอนนี้
หัวฉีดเลย
เขาก็เปิดฝาใช่ไหมเปลี่ยนฝา
หัวฉีด ไอ้เปลือยไอ้นี่ใส่ อะคริลิก
ใช่ไหม
มันทำแบบแต่งวัยรุ่นไงสวย
มันก็ประหยัด มันก็ประหยัดไปนิดนึงนะประหยัดไปเยอะเลยนะ เพราะว่าได้เครื่องเดิมแต่ว่าไปเปลี่ยนตรงนี้ออก มันอยู่ไม่กี่พันเองนะที่เช็คมา 6-7 พัน
Waalaikumsalam. Ah, duduk tak balik kena. เฮ้ยที่ดิ Oh, tengok.
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวสตาร์ทดูกัน
Besar tak ini lah. Oh, kan bahasa India kan. Tak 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 kali ke. Ya.
ขับลงใต้ได้ แต่ผมไม่รับประกันว่าถึงไม่ถึง
ก็
เนี่ยถ้าตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนเครื่อง
อืม
ตอนแรกนะว่าจะเปลี่ยนเครื่องเลย
เห็นมันมีหัวแก๊สอยู่เดิมมันเป็นแก๊สเหรอครับ
เป็นแก๊สไหมผมไม่แน่ใจเลย ไม่แน่ใจเลยซื้อมาผมก็กะจะซื้อมาปั้นเลย
อ๋อมา จะปั้นหัวออก
กะปั้นเลย พอดีได้คันนู้นมาคันแดง ได้ครับได้
ที่ถูกแล้วครับ
จรูนเอากุญแจฝากกุญแจหน่อยดิ กุญแจอยู่ไหน อ๋อนี่ นี่
แจ้งหาเอาไปลงค่ะ
ถอยให้หน่อยถอยเรานิดนึงเนี่ยเรากวนเนี่ย
นั่น
ตาตก
แต่ช่วงล่างไม่ค่อยดีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กึกกักกึกกัก
ลองหน่อย
แต่เกียร์ดี เดี๋ยว สีน่าจะต้องไปทำใหม่แหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าสียังไม่ได้ลงเล่มนะ
สี
คือสียัง
เขารู้ยัง
รู้แล้ว
เขารู้แล้ว
สียังไม่ได้แจ้งลงเล่มแต่ก็คือถ้าเกิดทำสีใหม่ก็แจ้งลงเล่มได้เลย เพราะรถพวกนี้มันต้องกลับสีแล้วแต่ถ้าสีเดิมๆไม่สวย เบรกมันติดป่ะ
ติดทางนี้ป่ะ
ใช่ไหม
ขอทุบ
มันเกิดการจอดไว้นานป่ะใช่ไหม
แกะ
จอดไว้นานใช่ป่ะ
แกะครับ
ต้องขับเหยียบไปเลยอ่ะให้มันหลุดไปเลย
ไม่ต้องเราหรอก ได้ ถ้าอย่างนี้ก็คือต้องทำก่อน
เดี๋ยวติดเดี๋ยวมันร้อนมันอะไรยากป่ะ
ฮะ
ต้องแกะก่อนไปไม่ได้หรอกกระจุย
เหรอ
อันตรายกับจานเบรกอะไรพวกนี้เนาะ
อ๋อเหรอ
เห็นแล้วว่าโอเคมันได้แหละมันไปได้มันต้องทำมันต้องเก็บธรรมชาติมันแหละ
27,000ถูกไหม
ฝั่งนู้นเขาโอเค
ฮะ
ฝั่งนู้นเขาโอเคแล้ว
ลองโทรไปแจ้งแกอีกทีหนึ่งถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว โอนเงินมัดจำคืนไม่เป็นไร ผมก็ไม่ซีเรียส
มา
ติดใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ได้ขายเอากำไร ขาดทุน บางคนเขาบอกว่า เอาพี่ขาดทุนแล้วพี่ขายทำไมอ่ะ พอทำมาขายมันก็ต้องเก็บไว้จอดไว้อะใช่ไหม ไปไกลอะคันเนี้ย กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะเนี่ย
Gabung.
มันเหมือนจอดรถมันจอดทิ้งไว้นานอ่ะ มันก็เลยเหมือนเบรกมันติด
Yo. Dia
ฮะ ฮะ ต้องคลายเบรกก่อนใช่ป่ะ รถเก่าๆพอไปแต่งปุ๊บมันก็จะกลายเป็นรถ ซิ่งแล้วตอนเนี้ย ต้องไปมูรณะใหม่
โอเคช่วงบ่ายเขาเคลียร์นะ
ฮะ ฮะ
ช่วงบ่ายเขาเคลียร์จบแล้วแหละครับ
ช่ วงบ่ายใช่ปะ
ใช่ช่วงบ่ายเขาโอนตังค์แล้วก็พรุ่งนี้ผมเอา
อ๋อพรุ่งนี้มาเอาใช่ปะ
ใช่
ก็คือจบใช่ปะ
รบกวนใช่รบกวนเบรกหน่อยได้ไหมเขาขับไปไง
เอาล่ะ
ขับไปบ้านตรงนี้แหละบ้านซอยเดิน
อ๋อ
แล้วก็วันที่จะเอาลงใต้คือสไลด์อยู่แล้ว
ไม่เอารถมาสไลด์เลย เดี๋ยวผมต้องเสียค่าแรงให้ช่างนะ
รถสไลด์ไม่ รถสไลด์นี่ผมไม่รู้นะว่าเขาจะมาตอนมาวันไหนเพราะงานขึ้นมายังไม่มีไง
<laughs> เหรอ เดี๋ยวเสียค่าแรงให้ช่างนะผมก็ต้องเสียค่าแรงให้ช่าง
เดี๋ยวแค่เข้าคายแค่นั้น กลัวมันถึงเนี้ย
อ๋อ
มันประมาณ5 โลอ่ะ จาก location จากบ้านผมที่นี่กับบ้านผมเนี่ยประมาณ5 โล
ประมาณ5 โลแต่ว่าบอกเขาแล้วใช่ไหมเขารับได้ไหม
จอด ใช่เขารู้แล้วแหละเขาบอกได้ เดี๋ยว
เนาะราคานี้เนาะ
เขาจะโทรหาตอนเย็นเขาเคลียร์
โอเค ได้ก็ถือว่าจบไปคันนี้
ไม่ได้ขับสไลด์อยู่แล้วครับ ที่หลังที่ไปขับไป
อ๋อไปชุมอยู่ใช่ไหม
เขาไม่ใช่ตำรวจเขาเป็นปลัด
อ๋อเป็นประหลัดใช่ไหม
ใช่
ผมก็นึกว่าตำรวจ
เขาเป็นปลัด
อ๋อเป็นประหลัดใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าประหลัดชอบรถซิ่งใช่ไหม
เขาเป็นปลัดอำเภอ
อ๋อ ประหลัดชอบรถซิ่งใช่ไหมเนี่ย
เขาเล่นนี่เขาเล่น สองประตูแหละมี BM สองประตู
อ๋อมีบีเอ็มด้วย
BM รุ่นเก่านะ
ครับ
โบราณ
2-3 เดือนบ้างเลย
แกบอกว่าแถวนั้นหารถยากใช่ไหม
ฝั่งนู้นเหรอ
หายากใช่ไหม
ฝั่งนู้นตอนนี้เขาเก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้วใช่ไหม มันพูดถึงมันก็เสียดายนะแต่ว่า จะได้คันใหม่แล้วก็ตัดออกไป
ขอนิดนึงนะ
ครับ อ่ะลองดู ลองเดินหน้ากันครับเดินหน้ากัน ไปได้ ถ้ามันลื่นแล้วมันก็ไปได้ได้ไหม
ได้อยู่ มันแค่หนัก
มันติดใช่ไหม ต้องเดินหน้าก่อน พอเดินหน้าเสร็จมันก็จะลื่นแล้ว
ไม่ มันเป็นล็อกกลางทางมันลำบาก
ล่ะ
ติดเดี๋ยวมันแตก
ฮะ
ติด
ติดอ่ะ
แล้วก็คลายหน่อยแล้วกัน พอมันติดอยู่
อ๋อ
มันติดพอมันร้อนๆเดี๋ยวมันจะจานมันจะ
ไอพอจังหวะที่อยากได้ก็ไปซื้อมาแพงนะ <laughs> ไอตอนอยากได้ก็ซื้อมาแพง
กลุ่มไม่กลุ่มนี้เล่นรถโบราณนี่แหละแต่อันนี้นี่ยังไม่โบราณพอผมน่าจะเล่นรถเบนซ์กันรถโบราณ
ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้โบราณไหม
อันนี้เป็นประตู
อันนี้ 50 กว่าปีอะ แต่ผมก็ซื้อมาเก็บนะเก็บมาประมาณ 4-5 ปีเนี่ย
ผม
ต่อภาษีอย่างเดียว
เล่นรถ
อ๋อพวกเบนซ์เก่าๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นี่ของผม
เบนซ์เก่าๆเลย
อ่า
แต่ก็หายากนะประมาณเนี้ย
ครับผม
ผมเจอผมก็จะซื้อเก็บอยู่ แต่มันจะต้องไป ซ่อมอ่ะเนาะ
ครับก็ต้องเก็บธรรมดาอยู่แล้ว
ต้องไปเก็บงาน ใช่ไหม
มันธรรมดาอยู่แล้วต้องเก็บ
ซื้อรถไม่เก็บมีไหม
มันไม่มี story
<laughs> ต้องซื้อรถใหม่นะ
ใช่ไหมเราต้องซื้อแล้วก็มาทำมาปั้นแล้วก็มี
ใช่
story ของมันอ่ะ
ใช่
ได้เล่าได้อันนี้ไง
ใช่ใช่ใช่ คันนี้ถือว่าจบเนาะ
เดี๋ยวแกโทรหาแหละเพราะแกประชุมอยู่โทรหลายครั้งก็เกรงใจ
ได้ เอาละโอเค โอเคได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งข้อความคุยกัน
ใช่
ครับแกก็จะโอนตังแต่เมื่อวานแล้วผมบอกว่าให้มาดูรถก่อน
เดี๋ยวคุย
เพราะว่าบางทีมันคนเรามันดูรถไม่เหมือนกันไง
อ่า
ผมบอกว่ามันไปได้
ครับ
แต่มันไปได้ที่ไหนบ้างมันไปได้ที่ราคา แต่ถ้าผมขาย 50,000 มันคงไปไม่ได้ ผมก็ขาย 29,000 นะให้แกนะแต่แกต่อเหลือ 27,000
แกมาจำเท่าไหร่
มันจะมา 7,000
<laughs>
แต่ผมให้มาดูรถก่อน
มันจำขนาดนั้นน่าจะจบแล้วแหละ
โอ้ยบางทีมัดจำ 30,000 ยังไม่จบเลย ใช่ผมให้มาดูผมไม่ได้ซีเรียส ถ้ามาแล้วไม่จบแล้วผมก็คืนมัดจำไป
ครับ
ใช่ ผมไม่ได้ซีเรียส ไม่กินมัดจำด้วย
ครับ
อันนี้เขามัดจำไว้นานแล้วเหรอครับ
มัดจำไว้ประมาณ 2-3 วันละ
อ๋อ
2-3 วัน
2-3 วันที่ผ่านมา
คือวันที่ผมโทรหา
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่
เราก็บอกว่าตำรวจ
ได้มาไม่ได้คุยกันว่า
ใช่
ไอ้มาจากสายไหนไง
วันนั้นรถสไลด์มาแล้ว
ไอ้ผมก็คิดว่ามันจะมีไม้หนึ่งไม้สองไม้สามใช่ป่ะ ผมคิดว่าไม้สอง
เออ
ผมคิดว่าเอาไอ้คนนี้มัดจำแล้ว ไอ้ไม้สามเขาก็รออยู่ พ่อค้าส่วนมากพ่อค้าเขารออยู่
แล้วรถสไลด์ก็มาวันนี้ผมอยู่กับรถสไลด์แหละ
ใช่ไหม
รถสไลด์ของผมเป็นน้องขับอยู่แต่น้องตายไปแล้ว
ผมก็ไล่ดูเบอร์นะ search ดูแล้วก็เข้าไปในเช็คว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า โหเยอะมากเพราะผมเจอมิจฉาชีพมา2 คน โทรหลอกนู่นหลอกนี่แต่ผมก็เลยไล่เช็คเบอร์ว่าเบอร์ใครเบอร์ใครเบอร์ใคร มันจะมีประวัติบอก แต่ก็เยอะน่ากลัวบางทีจะรับสายใครก็ต้องระวัง น่ากลัว โอเคคันนี้ก็จบนะ เดี๋ยว ให้ช่าง รบกวนหน่อย ไม่รบกวนหรอก ทำเนี่ยหน่อย <laughs>
เย็นๆมืด
มาเอากี่โมงนะ
มาเอาพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ผมทำงานแล้วแหละ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
พรุ่งนี้
ได้ งั้นโอเคเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขยับรถ ถ้ามันขับไปเลยไม่ได้เหรอ
ก็เดี๋ยวถ้ามันพังมาก็อุปกรณ์ได้ไม่ครบอีก
ไม่เราชอบฝืนธรรมชาติ
พอเวลา
แกะมาดูก่อนมันเป็นอะไร
ค้าง มันค้างอะไร
ถ้ามันขัดอะไรถูถ่ายไปก็ยังดีกว่า
อ๋อ ถ้าดับนี่แบตหมดแล้วนะถ้าดับอ่ะ เสียดายนะรถคันนี้ สาซื้อมา <laughs> ซื้อมาตั้งแพง พูดถึงจอดทิ้งไว้นานนะเนาะมันก็เลยเบรกมันติด
ไปอีกไปอีก ไปอีก
เฮ้ยมันก็ได้นะเห็นไหมมันได้แล้วนะ
แต่จะถอยไปไหนแล้วก็ถอยท่าเมื่อกี้
มันได้แล้วนะ
ก็ถอยท่าเมื่อกี้แล้วแกมาดูก่อน
เนี่ยได้แล้วนะ
จะไปฝืนทำไมล่ะ
มันดำมันยากใช่ไหมดำใช่ไหมดำหรือเบรก อันนี้ดำเนี่ยดำมันยากกว่าดิสนะดิสมันง่าย
รับเบรก มีไฟ
ล่ะ
แม่กลัวมันติดแล้วงานแล้ว
อ่า ใช่
อ๋อติดกลางทางไงกลัวติดกลางทางใช่ไหม เอาให้ช่างเช็คก่อนแล้วกัน ให้ช่างเช็คเบรกก่อนจะได้สบายใจ เพราะเดี๋ยวไปดับกลางทางใช่ไหม เดี๋ยวไปติดนะ
ตัวมันติดอ่ะ
ติดกลางทาง
ถึงที่บ้านก็โอเคแล้ว เพราะสไลด์มา
โอเค ไป ปิดคลิป จบ
โอเค
อันนี้ลงช่องได้ป่ะ
ลงเลยไม่ใช่ปัญหา
ได้นะโอเค
คือช่องไหนครับเนี่ย
ช่อง Tee Pattaya
ในพัทยา
YouTube ไม่กลัวอะไรป่ะ ลูกหนี้เยอะไม่ได้ คนดูเยอะ เป็นคดีความก็ไม่ได้ น่ากลัว เอ็งมึงถ่ายไปทำไม